หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นใหญ่ที่ถูกตีออกมาตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเรื่องความสนใจในตัวของทางโอมามามูสดาวยิงตัวเก่งของทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เมื่อมันมีรายงานข่าวจากประเทศเยอรมันที่อ้างว่าลิเวอร์พูลเริ่มต้นการเจรจาในการคว้าตัวเขาไปแล้วและบางสื่อก็มีการระบุไปถึงขั้นที่ว่าตัวของนักเตะเองก็มีการเทใจสำหรับการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเราในครั้งนี้แล้วด้วยเช่นเดียวกัน แต่ล่าสุดทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันก็ทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ไม่ปล่อยให้มันมีกระแสข่าวลือเช่นนี้ไปได้ยาวนานมากนะและเจ้าตัวก็มีการออกมาตอบโต้ข่าวดังกล่าวกลับไปแบบแทบจะทันควันเลยว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นมันหาได้เป็นอย่างที่มีสื่อรายงานข่าวกันออกมาไม่ เมื่อทางลิเวอร์พูลของเรายังคงพอใจสำหรับตัวเลือกในแดนหน้าของทีมณช่วงเวลานี้และทางเดียวที่มันจะมีการเสริมแข้งใหม่ในตำแหน่งนี้เข้ามาเพิ่มเติมก็ต้องมีการปล่อยตัวนักเตะเก่าออกไปก่อนเท่านั้นซึ่งในเวลานี้สถานการณ์มันยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นเลย มันมีรายงานข่าวจากสื่อบางเจ้าของประเทศเยอรมันที่มีการอ้างว่าลิเวอร์พูลมีการติดต่อไปในเบื้องต้นสำหรับการขอซื้อตัวทางโอมามามูสกับทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปแล้วเพียสกล่าว แต่จากข้อมูลที่ผมได้รับการบอกกล่าวมาเองจากคนภายในของสโมสรก็คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นมันหาได้มีอะไรแบบนั้นไม่ มามูสมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่ในเวลานี้ทางลิเวอร์พูลเองก็มีแนวรุกระดับหัวกะทิอยู่ในทีมของพวกเขาถึงหกคนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในลายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุยส์ดิออสดาวิดนูนเยสเดียโกโชตาโคดี้กักโปและเฟเดริโกเคียซา ดังนั้นหนทางเดียวที่พวกเขาจะมีการมองหากำลังเสริมเข้ามาเพิ่มเติมสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งนี้ก็คือมันจะต้องมีใครสักคนในพวกเขาทั้งหกคนดังกล่าวที่เก็บข้าวของย้ายออกจากทีมไปก่อนเท่านั้น เรามาลุยกันต่อเลยกับประเด็นข่าวเช้าของทางเดวิดคูดผู้ตัดสินคนดังที่มีคลิปหลุดขณะที่เจ้าตัวกำลังด่ากราดทีมของเราและรวมไปถึงอดีตผู้จัดการทีมอย่างทางเยอร์เกนคล็อปในใหญ่เฮฟวี่เมทัลแบบเสียเสียหายหายและมีการใช้ถ้อยคำที่มีความหยาบคายอย่างมาก นั่นทำให้เจ้าตัวถูกสั่งพักงานและก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนการกระทำความผิดดังกล่าวข้างต้นของเขาแบบทันทีทันใด อย่างไรก็ตามทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยตรรกะเพี้ยนๆของเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าเจ้าตัวไม่เห็นด้วยเลยกับโอกาสที่คูดอาจจะต้องตกงานเพียงเพราะการด่าลิเวอร์พูลแค่นี้ ผมเข้าใจว่าเขาไม่สมควรจะโดนไล่ออกนะเนวิลกล่าว ผมอาจจะไม่ใช่นักกฎหมายแต่ในกฎหมายแรงงานแล้วเมื่อคุณไปด่าใครสักคนผมคิดว่าคุณก็ควรจะโดนอย่างมากแค่การตักเตือนหากทำผิดซ้ำก็ตักเตือนเป็นครั้งที่สองแล้วจากนั้นถึงจะตักเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ความจริงก็คือคูดก็แค่ไม่ชอบ character ของใครบางคนที่สโมสรลิเวอร์พูลซึ่งในที่นี้มันก็คือตัวของทางเยอร์เกนคล็อป เขายังบอกไปด้วยซ้ำว่าเขาชื่นชอบเจมส์มิลเนอร์นะซึ่งก็เป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลเหมือนกันดังนั้นเรื่องนี้มันเลยทำให้ผมค่อนข้างจะสับสน คูดอาจจะมีการใช้คำหยาบคายมากใส่ตัวของคล็อปแต่ผมไม่ได้เห็นอะไรที่มันเป็นการบ่งบอกเลยว่าเขามีการใช้อำนาจไปในทางที่ผิดเพื่อสร้างความเสียหายให้กับลิเวอร์พูลหรือสโมสรอื่นใด คำพูดที่แย่ที่สุดในคลิปก็เป็นของผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆเขาซึ่งพูดออกมาว่าเขาเกลียดสเกลเซอร์เพราะนั่นได้แสดงให้เห็นถึงความเกลียดชังที่คุณมีต่อกลุ่มผู้คน แต่นั่นไม่ใช่คำพูดของคูดเองด้วยซ้ำนะผมเข้าใจผู้ตัดสินที่ได้ข้อสรุปว่าพวกเขาต้องใช้มาตรฐานที่สูงกว่าคนปกติทั่วไปแบบเดียวกันกับผู้พิพากษาหรือตำรวจ แต่ขอพูดตามตรงนะคูดก็แค่เมาเกินไปและปล่อยให้เพื่อนของเขามีการถ่ายคลิปเอาไว้เขาไม่ควรจะทำอะไรแบบนั้นและผมก็เชื่อว่าเขาคงจะเสียใจในเรื่องนี้ไปตลอดชั่วชีวิตของเขา แต่ทันทีที่คุณถูกปลดจากการเป็นผู้ตัดสินชีวิตของเขามันจะแตกสลายไปเลยนะเพราะมันคงไม่มีองค์กรไหนอีกแล้วที่จะเชิญเขาให้ไปทำงานด้วย มันคือความโง่เขลาของเขาเรื่องนั้นเราคงไม่อาจจะปฏิเสธได้แต่ทุกคนเองก็คงเคยจะดื่มมากจนเกินไปเหมือนกันจริงไหมล่ะ แล้วหลายๆคนก็คงเคยทำในสิ่งที่ไม่ค่อยจะฉลาดนักแบบนี้จริงไหมลองคิดดูว่าหากมีใครสักคนในที่ทำงานของคุณมาทำอะไรแบบนี้แล้วเขาต้องตกงานจากเรื่องแบบนี้ไปมันสมควรแล้วจริงๆหรอผมไม่แน่ใจว่าผมจะอยากเห็นอะไรแบบนั้นหรอกนะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอาจจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันบ้างหลังจากเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเราสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียในการคว้าตัวจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียมาจากพวกเขาได้แล้วคนหนึ่งก่อนที่จะมีการปล่อยยืมตัวเขากลับไปให้ต้นสังกัดเดิมยืมใช้งานตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ จากนั้นเขาถึงจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์หน้าเป็นต้นไป อย่างไรก็ตามมามาดัชวิลี่ก็ไม่ใช่ผู้เล่นเพียงคนเดียวของทางบาเลนเซียที่ทีมของเราอยากจะได้ลายเซ็นของเขามาครอบครอง เมื่อล่าสุดทางแกรมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังก็มีการออกมายืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่าคริสเตียนมอสเกราปากหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของพวกเขาก็อยู่ในเรดาร์ของทีมเราด้วยเช่นเดียวกัน มันถึงขั้นที่ทางลิเวอร์พูลมีการส่งทีมแมวมองไปเกาะติดฟอร์มการเล่นและพัฒนาการของเขามานานหลายปีแล้วอีกด้วย มอสเกราเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์นะไบลี่กล่าว เขาเพิ่งจะอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบ ปี แต่ผ่านประสบการณ์การลงสนามให้กับทางบาเลนเซียมาแล้วอย่างโชกโชน เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลติดตามดูอยู่ แล้วพวกเขาก็เกาะติดนักเตะรายนี้มายาวนานกว่าที่พวกเราคิดกันด้วยซ้ำไปนะ นี่ถือเป็นผู้เล่นที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งยวด เขาเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดในตำแหน่งของเขาเอง นอกจากนี้เขายังมีค่าตัวที่ไม่ได้สูงมากนะ ดังนั้นผมจึงคิดว่าเขาจะกลายมาเป็นตัวเลือกที่ทางลิเวอร์พูลคอยจับตาดูสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิด เขาผ่านการลงเล่นระดับสูงมาแล้ว แล้วก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วสักพักใหญ่ๆเลย เขาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของบาเลนเซียมาแบบเต็มๆ ตั้งแต่ตัวของเขาเพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่ สิบแปด ปี ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเราถึงได้เห็นความสนใจในตัวของเขาจากทางลิเวอร์พูลมากกว่าที่เราคิด ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูหนึ่งในอดีตเป้าหมายของทีมเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเรอัลโซเซียดาดกันบ้าง เมื่อทีมของเรามีความพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับเขาแต่สุดท้ายก็ถูกเจ้าตัวตอบปฏิเสธการย้ายทีม ล่าสุดทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับเทียร์หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดของทาง The Athletic ก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยว่าสาเหตุหลักนอกเหนือจากการตัดสินใจของเจ้าตัวเองแล้วมันยังเป็นเพราะความสัมพันธ์ระหว่างเขากับทางโรเบโตโอราเบ้ผู้อำนวยการคนดังของทางโซเซียดาดนั่นเอง เมื่อโอราเบ้กระโดดออกมาขวางการย้ายทีมในช่วงเวลานั้นและเขาก็คือกุญแจสำคัญที่กดดันจัวคินอาเปริเบประธานสโมสรไม่ให้ตัวของทางซูบิเมนดี้ย้ายออกจากทีมไปจนประสบความสำเร็จในการรั้งตัวนักเตะ แต่ในตอนนี้มันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อโอราเบ้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหลังจากจบฤดูกาลนี้ทั้งๆที่เจ้าตัวก็มีสัญญากับสโมสรถึงปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการลาออกจากตำแหน่งก่อนกำหนดถึงหนึ่งปี นั่นทำให้ผู้ที่จะเข้ามาดูแลเรื่องการซื้อขายของโซเซียดาดจะเปลี่ยนหน้าไป และซูบิเมนดี้เองก็ไม่พอใจกับการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นของสโมสรที่ไม่ยอมรั้งตัวผอ.ฝีมือดีอย่างทางโอราเบ้เอาไว้ นั่นจึงกลายมาเป็นจุดแตกหักและกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับอนาคตของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโอกาสในการรื้อฟื้นดีลกับทางลิเวอร์พูลขึ้นมาอีกครั้งด้วยค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ ไหนๆก็พูดถึงอนาคตของมาร์ตินซูบิเมนดี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาให้ข่าวของทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับเทียร์หนึ่งอีกเช่นเดียวกัน เมื่อเขาก็ยืนยันข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลยังคงเกาะติดสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่อย่างใกล้ชิดและอาจจะรื้อฟื้นแผนการอ้าแขนรับเขามาร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบห้า สิ่งที่ผมบอกกับคุณได้ในวันนี้ก็คือลิเวอร์พูลยังคงดูสถานการณ์ของมาร์ตินซูบิเมนดี้มาโดยตลอดนะโลมาโนกล่าว เรารู้ว่าลิเวอร์พูลและอาร์เนอร์สล็อตอยากจะได้ตัวเขามากขนาดไหนจากการดำเนินการของพวกเขาเมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่มันยังมีกุนซืออีกสองคนที่ก็อยากจะได้ตัวเขาด้วยเหมือนกันนั่นก็คือมิเกลอาร์เตต้าและชาบี้อรองโซ ในเคสของอารองโซนั้นหากเขาย้ายไปคุมทีมบาเยิร์นมิวนิกในปีหน้าซึ่งมันจะมีการหารือกันในเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนมีนาคม หนึ่งในคนที่เขาต้องการเซ็นสัญญาตามไปอยู่ด้วยที่นั่นก็คือตัวของทางซูบิเมนดี้นี้แหละ ส่วนทางอาร์เตต้าเองเขาก็ชื่นชมในตัวนักเตะรายนี้มาอย่างยาวนานและเคยมีความพยายามจะเซ็นสัญญากับเขามาแล้วด้วยซ้ำในอดีตที่ผ่านมาแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นนี่จะเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ ด้านลิเวอร์พูลก็อย่างที่ผมเพิ่งจะบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่า พวกเขาเองก็ยังคงไม่ลดละสายตาจากตัวของทางซูบิเมนดี้ไปเลยและในตอนนี้มันก็ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่จะเข้ามาส่งผลกระทบโดยตรงกับโอกาสในการอำลาทางสโมสรเรอัลโซเซียดาดของเขาไป นั่นก็คือการที่ตัวของทางโรเบโตโอราเบ้ผู้อำนวยการกีฬาของเรอัลโซเซียดาดกำลังจะอำลาทีมไปในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนี่แหละจะกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับอนาคตของทางซูบิเมนดี้เลยก็ว่าได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ